กาลครั้งหนึ่งมีครอบครัวหนึ่ง ประกอบด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูกๆนะครับ มาถึงฝั่งจะข้าม แล้วก็เจอชายแปลกหน้าคนหนึ่งนะครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาลือกันว่า คนคนนี้ชอบจับเด็กไปขายนะครับ แล้วพ่อแม่คู่นี้จะต้องขี่เรือเพื่อข้ามฟากไปฝั่งโน้น แต่เรือลำนี้รับคนได้แค่สองคนเท่านั้นต่อรอบ พ่อกับแม่จะพาลูกๆไปได้หรือเปล่า โดยที่ห้ามเด็กๆอยู่โดยลำพัง เพราะมีโอกาสที่อาจหาย แล้วก็ห้ามเด็กอยู่กับชายแปลกหน้า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตามเรื่องเล่าชาวบ้านมักบอกว่ามีชายเสื้อแดงมักชอบจับเด็ก เอาแล้ว แล้วเริ่มขึ้น อ้าว มา เอาละ เรือไปทาบฟ้า อ้าว พ่อกับแม่เร็ว เด็กๆขึ้นเรือเองไม่ได้ เด็กๆขึ้นเรือเองไม่ได้ ต้องมีผู้ใหญ่พาไป เอาพาลูกชายไปก่อนเลย ให้แม่พาลูกชายไป อืด แล้วก็บอกลูกชาย แล้วทำยังไงต่อเนี่ย แล้วเรือทำยังไง แล้วจะทำยังไงต่อ ลูกชายขึ้นเรือไม่ได้แม่ ผมขึ้นเรือคนเดียวไม่ได้ ผมอยู่คนเดียวไม่ได้ ไม่ได้ เรืออยู่เฉยๆ เรือไม่มีใครพายก็ไปไม่ได้ โอ้ แม่ก็เลยตัดสินใจพาลูกกลับมาต่อ โอ้ พาลูกกลับมาต่อ พ่อ ไม่มีใครอยู่กับลูกอ่ะ งั้นเอาชายเสื้อแดงไปก่อนดีกว่า ไป ไปแล้ว เอาชายเสื้อแดงวางไว้ก่อน เอา แล้วก็แม่ก็มา เอาแล้ว มาแล้ว มาทำยังไงต่อ เอาแล้ว ไปได้แค่ครั้งละสองคนเท่านั้นนะ พาลูกชายคนโตไปด้วยกัน ลองเร็วเร็วเร็ว ไปละ แม่คิดอย่างนี้ แม่ก็พาไปละ ไปถึงแล้ว ถึงฝั่ง ฝั่งแล้วนี่ นี่เรือมาทางนี้ เรือมาทางนี้ ถึงฝั่งปุ๊บ ทำยังไงดี ฮะ อ๋อ แม่ก็เลยบอก โอ้ โจร เธอเอาเรือไปโน่นหน่อย อ๋อ คนนี้ก็เลยพายเรือมา โอ้ โอ้ เด็กใช้วิธีนี้นะ ครอบครัวนี้
แม่บอกให้มารับพ่อ
อ๋อ
ไป เราไปกัน
โอ้โห โอ้ แล้วลูกๆเขาก็ปลอดภัยเลย โจรอดเลยคราวนี้ อื้อหือ โอ้ แผนซ้อนแผน โจรอดเลย นั่นน่ะสิ ลูกๆปลอดภัย